ถิ่นอีสานงานดี เปิดเก้าดาราหนุ่มคนอีสาน เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศ เรียกได้ว่าภาคอีสานนั้นเป็นถิ่นกำเนิดของเหล่าดาราหนุ่มหล่อมากมายเลยทีเดียว แถมแต่ละคนยังเป็นซุปตาร์ระดับประเทศอีกด้วย จะมีใครบ้างมาดูกันเลยจ้าอันดับที่ เก้า โมดวิสรุตเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ได้เข้าวงการมาจากโครงการตามล่าแก๊งใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยผลงานละครเรื่องแรกที่มีกับทางช่อง คือเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ก่อนจะดังเป็นพลุแตกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ได้รับบทจ้อยจากละครชื่อดัง ในเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ทำเอาแฟนๆต่างก็รู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยทีเดียวอันดับที่ แปด อ้วนเด่นคุณ นักแสดงหนุ่มหล่อชาวอีสานจากจังหวัดอุบลราชธานีได้เริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ สิบหก ก่อนจะมีผลงานชิ้นแรกจากการได้แสดงภาพยนตร์ในเรื่องฮักนะสารคาม และได้เข้ามาเป็นเด็กในสังกัดของเอสุภชัย และได้เซ็นสัญญากับทางช่อง สาม จนมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวอันดับที่ เจ็ด โตโน่ภาคิน เป็นนักร้องและนักแสดงหนุ่มที่มากความสามารถจากจังหวัดขอนแก่น ที่ได้เป็นตัวแทนภาคอีสานจากเวทีการประกวดร้องเพลงเดอะสตาร์ ค้นฟ้าคว้าดาว ซึ่งหนุ่มโตโน่นั้นมีความติสต์และความหล่อแบบบ้านในตัวของเขา ทำให้ทุกวันนี้มีแฟนคลับติดตามกันอย่างมากมาย แถมเจ้าตัวยังชอบช่วยเหลือผู้อื่น เรียกได้ว่าทั้งหล่อและยังมีจิตอาสาอีกด้วย อันดับที่ หก เต๋าเศรษฐพงศ์ เป็นอีกหนึ่งนักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่อที่มากความสามารถ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีบ้านเกิดอยู่ที่ภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ และออกมาตามความฝันด้วยการประกวดร้องเพลงเวที เอ เอฟ ด้วยความหล่อของหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ทำให้เขามีโอกาสได้แสดงซีรีส์มากมาย ซึ่งทำให้เขาได้โด่งดังไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า นิววงศกร มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มสุดหล่อที่มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ทางถิ่นอีสานนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวได้แจ้งเกิดจากละครเรื่องกาสานาคา พูดอีสานได้อย่างถูกอกถูกใจคอละครเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากที่หมดสัญญากับทางต้นสังกัดช่องเจ็ดก็ได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยอันดับที่ สี่ เต้ยพงศกร พระเอกหนุ่มหน้าใสที่เริ่มเข้าวงการมาด้วยการประกวด The Idol Project สอง ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้นั้นไม่ละทิ้งความพยายามและความฝัน ทำให้วันนี้ได้กลายเป็นพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้ว ซึ่งหนุ่มเต้ยก็มีภูมิลำเนาเป็นชาวภาคอีสานจังหวัดอำนาจเจริญ ที่มีดีกรีเป็นถึงลูกเจ้าของโรงสีอีกด้วย เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆอันดับที่ สาม ไมค์ภัครเดช เป็นทั้งนายแบบและพระเอกสุดหล่อที่สาวๆต่างก็อยากเป็นนางเอกของหนุ่มคนนี้กันทั้งประเทศ ซึ่งหนุ่มไมค์เป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่มีบ้านเกิดอยู่ที่ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่น เรียกได้ว่าเป็นพระเอกขวัญใจชาวอีสานเลยทีเดียว โดยผลงานที่ผ่านมาหนุ่มไมค์ยังโชว์พูดอีสานได้อย่างคล่องแคล่วในละครเรื่องนายฮ้อยทมิฬ ทำให้ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆเลยล่ะจ้า อันดับที่ สอง เวียร์ ศุกลวัฒน์ เป็นซุปตาร์หนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนที่มีบ้านเกิดอยู่ที่ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่น แถมเจ้าตัวยังได้เล่นละครที่ได้ใช้ภาษาบ้านเกิดอยู่บ่อยๆอีกด้วย ถึงแม้ว่าหนุ่มเวียร์จะงานยุ่งสักแค่ไหนก็ยังหาเวลาว่างกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดอยู่เสมอ ซึ่งล่าสุดได้พาหวานใจอย่างสาวเบลล่ารานีไปเยี่ยมบ้านเกิดอีกด้วย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่หนุ่มเวียร์ก็อดคิดถึงไม่ได้ จนต้องว่าวอีสานว่าคิดฮอดเบลล่าเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง ณเดชน์ คูกิมิยะ ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอต เป็นซุปตาร์อีกหนึ่งคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่น ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นดาราหนุ่มหล่อระดับประเทศ ก็ไม่เคยลืมที่จะหาเวลาว่างกลับไปหาแม่แก้ว แถมยังปลูกผักทำไร่ เรียกได้ว่ามีชีวิตที่ติดดินมากๆเลยจ้า